คุณเคยคิดบ้างไหมว่า คนที่ใกล้ชิดเราที่สุด อาจจะทรยศเราได้และคดีในวันนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมและอย่างไร ที่คนเราจะทำแบบนี้กับคนที่รัก คดีนี้ มาจากเมืองดิบรูกาเมืองอัสสัม ที่นักธุรกิจชื่ออุตตัมโกโกยถูกฆ่า โดยคนในครอบครัวของเขาเองมันเป็น หัวใจวายหรือการปล้นหรืออะไรบางอย่าง และใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ อุตตัมโกโกยอายุ 52 ปี เป็นนักธุรกิจ ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านลาหอนบาบานวา หมู่บ้านเล็กๆที่ทุกคนรู้จักกันดี และมิตรภาพในละแวกนี้ ก็มักจะแน่นแฟ้นมากอุตตัมเป็นเพื่อนกับทุกคนในชุมชน และเขาได้รับความเคารพอย่างมาก เขาทำธุรกิจในท้องถิ่น และมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างแข็งขัน เป็นคนที่ช่วยเหลือและเป็นที่รู้จัก ในฐานะคนดีในละแวกนั้น เขามีบ้านที่อาศัยอยู่กับภรรยาบ๊อบบี้โกโกยและลูกสาววัย 16 ปี ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 3 ครอบครัวนี้ดูเหมือนจะปกติ ในทุกๆด้านธุรกิจของอุตตัมไปได้ดีเขายุ่งกับงานมาก แต่ก็หาเวลให้ครอบครัวเสมอ คนในชุมชนบอกว่าเขา มักจะเข้าร่วมงานชุมชน และมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอ แต่ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2025 เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ที่เผยความลับของครอบครัวนี้ ต่อหน้าคนทั้งโลก เช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2025 ประมาณ 8:30 น.น้องชายของอุตตัมได้รับโทรศัพท์จากบ้าน ว่าอุตตัมมีอาการหัวใจวาย และเสียชีวิตแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นน้องชาย รู้สึกกังวลมากและรีบไปที่บ้าน เมื่อเขาไปถึงเขาเห็นสภาพ ของพี่ชายที่ทำให้เขาตกใจ อุตตัมมีบาดแผลลึกที่หู และมีร่มอยู่ข้างกายเขา ในสภาพที่กางออกและเขานอนเสียชีวิต อยู่บนพื้นคำถามแรกที่ผุดขึ้น ในใจของน้องชายคือ นี่มันหัวใจวายแบบไหน ที่ทำให้หูถูกตัดและร่มนี้ มาอยู่ข้างร่างเขาได้อย่างไร น้องชายของอุตตัมเริ่มสงสัย เมื่อเห็นบาดแผลเขาพูดว่า ถ้าเป็นหัวใจวายแล้วบาดแผลนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรและถ้าเป็นการปล้นทำไมร่มถึงกางอยู่นี่คำกล่าวอ้างเรื่องการปล้น มาจากไหนเราจะพูดถึงเรื่องนี้ ต่อไปคำถามมากมายวนอยู่ในใจ และเขาติดต่อตำรวจทันที ครอบครัวก็ตกใจว่ามันเป็นการปล้น ที่ผิดพลาดหรือเปล่า และการปล้นนั้นทำให้อุตตัมเสียชีวิต แต่น้องชายของอุตตัมรู้สึก ว่ามีอะไรผิดปกติ และตำรวจกำลังจะเปิดเผย ความผิดปกตินั้นในไม่ช้า เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจบาบานวา รับคดีนี้อย่างจริงจัง และเริ่มสืบสวนทันที ในตอนแรกบอบบี้โกโกอิภรรยาของอุตตัมและลูกสาว บอกว่าอุตตัมเสียชีวิตจากหัวใจวาย แต่ต่อมาพวกเขาเปลี่ยนคำพูด ว่าอาจเป็นการปล้น และนี่คือเบาะแสแรกของตำรวจ เพราะครอบครัวให้การไม่สอดคล้อง บอบบี้บอกน้องชายของอุตตัมว่าเขาเป็นโรคหัวใจ แต่เมื่อมีคำถามมากขึ้น เธอบอกว่าเธอไม่อยู่บ้าน และอาจเป็นการปล้น ทีมนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบที่เกิดเหตุ และพบเบาะแสที่ไม่ตรง กับคำพูดของบ๊อบบี้และลูกสาว รายงานการชันสูตรศพ ระบุชัดเจนว่าการตายของอุตตัมไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติ มีร่องรอยการรัดคอ และการบาดเจ็บจากของแข็ง นั่นหมายความว่านี่คือการฆาตกรรม ที่วางแผนไว้และมีคนทำมัน เมื่อตำรวจสืบสวนต่อ ความจริงที่น่าตกใจก็ปรากฏ บ๊อบบี้โกโกอิและลูกสาววัย 16 ปี วางแผนเรื่องนี้ โดยมีผู้สมรู้ร่วมคิด2คน คือดีปะจโยติบูราโกเฮนวัย 21 ปี และเด็กชายวัย 17 ปีชื่อกัวรังกาพัตรา สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ ดีปะจโยติเป็นแฟนหนุ่ม ของลูกสาวอุตตัมใช่แล้วเขาคือแฟนตัวจริง และความสัมพันธ์นี้ทำให้คดีซับซ้อนยิ่งขึ้น ตามที่ตำรวจระบุ บ๊อบบี้และลูกสาวจ้าง ดีปะจโยติและกัวรังกา ให้ฆ่าสามีของเธอ โดยให้เงินหลายล้านและเครื่องประดับ เป็นค่าจ้างซึ่งตำรวจ ยึดเงินและเครื่องประดับ จากทั้งสองคนนี้ได้ในภายหลัง แต่สิ่งสำคัญคือ แผนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว เห็นได้ชัดว่าบอบบี้เคยวางแผนฆ่าสามีก่อนหน้านี้ การสืบสวนพบว่า มีการสมคบคิดมานาน พวกเขาเคยพยายามฆ่าอุตตัมมาก่อน แต่ล้มเหลวแต่ครั้งนี้ ในเดือนกรกฎาคม 2025 พวกเขาทำสำเร็จ ตามคำให้การของตำรวจ ลูกสาวยอมรับความผิด เธอบอกว่าเธอและแม่ วางแผนทั้งหมด และดีปะจโยติมีบทบาทสำคัญ ยังพบว่าความสัมพันธ์ ระหว่างดีปะจโยติ และลูกสาวของอุตตัม อาจเป็นปัจจัยสำคัญ ของอาชญากรรมนี้ แต่เหตุผลที่แน่ชัด ยังอยู่ระหว่างการสืบสวน บ๊อบบี้และลูกสาวพยายาม ปกปิดการตายด้วยการ สร้างเรื่องว่าเป็นการปล้น พวกเขาคิดว่า ถ้ามีบาดแผลที่หู และมีของที่ไม่เกี่ยวข้อง อย่างร่มอยู่ใกล้ๆจะดูเหมือนการปล้น และตำรวจจะสับสน แต่คำโกหกของพวกเขา ถูกเปิดโปงโดยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ และคำให้การที่ขัดแย้ง นายตำรวจวีวีระเกตเรดดี จากดีบรูก้ากล่าวว่า พวกเขาสร้างเรื่องการปล้น แต่หลักฐานและคำให้การ เปิดเผยความจริง ในวันที่ 2 สิงหาคม 2025 ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาทั้ง 4 คือบอบบี้ ลูกสาว ดีปะจโยติ และกัวรังกา วันที่ 3 สิงหาคม บอบบี้และดีปะจโยติ ถูกส่งตัวไปฝากขัง 4 วัน ส่วนผู้เยาว์ทั้งสอง รวมถึงลูกสาวของอุตตาม ถูกส่งไปยังสถานพินิจที่จอฮัต ข่าวนี้ทำให้คนในหมู่บ้านลาหอน ตกใจอย่างมากอุตตาม เป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคน และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน การสูญเสียเขาทำให้ ชาวบ้านรู้สึกเสียใจอย่างมาก ชาวบ้านประท้วง หน้าสถานีตำรวจบาบานวา เรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำผิด อย่างหนักเพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าวว่า เรารู้จักอุตตัมมา 20 ปี เขาเป็นคนดีการที่ครอบครัว ทำแบบนี้กับเขา มันทำให้หัวใจเราแตกสลาย ตอนนี้คุณคงเข้าใจ อาชญากรรมและวิธีการแล้ว รวมถึงหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ แต่คำถามใหญ่ที่สุด คือทำไมถึงเกิดขึ้น ทำไมภรรยาและลูกสาว ถึงทำเช่นนี้กับสามีและพ่อ แรงจูงใจคืออะไร ตามที่ตำรวจบอก พวกเขายังไม่พบ แรงจูงใจที่ชัดเจน และยังคงสืบสวนต่อไป บางรายงานบอกว่า ความสัมพันธ์ของดีปะจโยติ และลูกสาวอาจเป็นปัจจัยสำคัญ อาจมีข้อจำกัดในความสัมพันธ์ หรือความตึงเครียดในครอบครัว หรืออาจมีแรงจูงใจด้านการเงิน เพราะเงินและเครื่องประดับจำนวนมาก ถูกใช้เป็นค่าจ้าง นั่นแสดงว่าครอบครัวนี้ค่อนข้างร่ำรวย แต่ตำรวจบอกว่า ต้องรอผลการสืบสวนทั้งหมด เพื่อยืนยันแรงจูงใจ อีกประเด็นคือลูกสาวของอุตตัม ที่เรียนชั้นม.3 ยังเด็กมาก เหตุผลอะไรที่ทำให้เธอ ทำเช่นนี้กับพ่อ เธอเกลียดพ่อมากแค่ไหน หรือแม่ของเธอ อาจชักจูงเธอ จนทำให้เธอไม่ลังเล ที่จะทำสิ่งนี้ สถานะของคดีในตอนนี้ บ๊อบบี้และดีปะจโยติ อยู่ในความควบคุมของตำรวจ ส่วนผู้เยาว์ทั้งสอง รวมถึงลูกสาวของอุตตัม อยู่ในสถานพินิจ ตามกฎหมายอินเดีย ผู้เยาว์มีกฎเกณฑ์ที่แตกต่าง คดีของลูกสาวและกัวรังกา จะถูกพิจารณา ภายใต้กฎหมายเยาวชน ตำรวจจะยื่นฟ้องอย่างเป็นทางการ โดยอาจมีข้อหาสมคบคิด และทำลายหลักฐาน ต่อผู้ใหญ่แต่คดีนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่งั้นคงคลี่คลาย พร้อมแรงจูงใจไปแล้ว และเพราะมีผู้เยาว์สองคน คดีนี้ยิ่งซับซ้อน ผู้เชี่ยวชาญในอัสสัมบอกว่า คดีนี้ต้องการการให้คำปรึกษา และการปกป้องทางกฎหมาย เพราะการที่เด็กอายุน้อย เข้าไปพัวพันกับอาชญากรรม แบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ และอาจมีมุม ที่ว่าเธอถูกแม่ชักจูง แต่ตอนนี้คดีถูกระงับ ไว้ที่จุดนี้ ฉันขอให้ทุกคน ถ้าคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ หรือมาจากอัสสัม ช่วยบอกฉันเกี่ยวกับคดีนี้ ผ่านคอมเมนต์หรืออินสตาแกรม เพราะฉันรู้สึกว่า คดีในส่วนนี้ของอินเดีย ไม่ค่อยถูกพูดถึงในข่าว ฉันไม่รู้เหตุผล แต่ฉันอยากติดตามคดีนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุข และสุขภาพดี แล้วเจอกันในตอนหน้า